สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณแม่มาอีกแล้วเนาะวันนี้ คุณแม่มาเมนูอร่อยก็ต้องมาเลยเนาะ วันนี้ก็จะพาไปทางเมนูใต้อีกแล้วค่ะ ก็เป็นวันนี้คุณแม่ทำเมนูเนาะ หมูผัดพริกสะตอเนาะ ก็มาดูกันเลยเนาะว่าใช้อะไรบ้างเนาะไม่ยากเลยค่ะ ง่ายมากเลยเนาะ ขั้นแรกเนาะอันนี้คุณแม่จะเอาไปตำนี่ค่ะ คุณแม่จะไปตำเนาะแม่ใช้พริกจินดาแดงกับจินดาเขียวเนาะแล้วใช้กระเทียมเนาะสำหรับตำคุณแม่จะใช้แค่2อย่างนี้เนาะ อันนี้ก็เอาไว้แต่งหน้าเนาะนี่ค่ะใบมะกรูดกับพริกเม็ดใหญ่เนาะหั่นเอาเม็ดออกเนาะ แล้วก็ส่วนผสมเนาะคุณแม่ก็จะใช้นี่เลยจ้า นี่จ้า กะปินะจ๊ะกะปินี่ก็ละลายเนาะละลายน้ำให้ หมดเลยนะเนี่ยละลายให้มันเหลวหมดเลยเนาะเนี่ย แล้วก็ เครื่องปรุงก็จะใช้นี่จ้าน้ำตาล น้ำตาลน้ำปลา ผงปรุงรสเนาะแล้วก็ ซีอิ๊วขาว อันนี้ส่วนที่คุณแม่จะผัดเนาะนี่เลยจ้า วันนี้คุณแม่ใช้หมูสับเนาะ ใช้หมูสับ ขาดไม่ได้เลยจ้าสตอเนาะคุณแม่จะหั่นชิ้นเล็กๆเนาะแล้วแต่ใครจะหั่นชิ้นใหญ่ก็ได้เนาะที่นี่จะชอบชิ้นเล็กๆค่ะ ที่นำไปผัดเราใช้น้ำมันพืชนะจ๊ะเดี๋ยวไปดูการทำเลยจ้า มาจ้ามาดูขั้นตอนการอันนี้เลยจ้ะ คุณแม่จะ ตำนี่ก่อนเนาะ ตำกระเทียมเนาะ ตำกระเทียมกับพริกเนาะ พริกจินดาแดงกับจินดาเขียวเนาะอันนี้จะตำสำหรับเอาไปผัดเนาะ นี่แม่จะใส่ไปเลยนะ ตำไม่ต้องเละนะ <laughs> ตำมันก็คล้ายๆผัดกะเพราอะเนาะแต่ว่าตัวนี้จะ ใส่เป็น กะปิ เนาะมันก็เพิ่มรสชาติเนาะ จะค่อยๆตำเนาะ ค่อยๆตำ ก่อน อันนี้ขั้นตอนง่ายทำไม่ยากเลย อันนี้ก็เก็บไว้ กินได้หลายวันนะอันนี้ เอาใส่ตู้เย็นไว้ได้ ส่วนมากกับข้าวพวกนี้จะเก็บไว้ได้แต่ถ้าเป็นกะทิเก็บไม่ได้ คุณแม่เสียงยังไม่ค่อยกลับมา <laughs> เนาะอากาศเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว <laughs> ใกล้จะใช้ได้แล้ว ตามแค่ ไม่ต้องแหลกมากเนาะ โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดู การผัดเลยเนาะ มีปรับกล้องให้สูงเดี๋ยวแม่จะขึ้นผัดละ ให้ผู้ช่วยช่วย อันนี้เราเตรียมน้ำมันเนาะ เตรียมน้ำมันให้ร้อนหน่อยเนาะแล้วเราจะใส่ เครื่องผัดกะเพราเครื่องผัด อันนี้ไปเลย ผัดพริก กับ กระเทียมเนาะ เราจะใส่ลงไปเลยเนาะ เนี่ย เราจะผัดให้อันนี้หอมก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยเอาหมูใส่นะ เนี่ย นี่เราก็ระวังนิดนึงเนาะเดี๋ยว มันจะไหม้ <laughs> สำหรับแล้วแต่เตาบางบ้านเนาะบางบ้านก็ เป็นเตาธรรมดาเนาะ แต่อันนี้เตาแบบพวกแม่ค้าเขาใช้เนาะ มันจะแรงนิดนึงคุณแม่ต้องคอยระวังอยู่เรื่อยเลยอันนี้ เพราะว่ามัน ไฟนี่ค่อนข้างแรง <laughs> แต่เป็นพวกเตาแบบทั่วไปก็ไม่แรงขนาดนี้ <laughs> อันนี้เราผัดให้อันนี้ หอมๆก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะใส่หมูลงไปนะ โอเคอันนี้ เริ่มหอมแล้ว เดี๋ยวแม่จะใส่หมูลงไปเลย นี่จ้าใส่หมูลงไปเลยนะ เราจะค่อยๆผัด ค่อยๆผัดไป เดี๋ยวคุณแม่จะขอเติมน้ำนิดนึงเนาะ เติมน้ำนิดนึง เราก็พยายาม ยีให้หมูเนาะคลายตัวออกจากกันเนาะ มันจะได้ไม่ติดเนาะส่วนพริกก็จะได้ ซึมเข้าไปในเนื้อหมู เราก็จะผัดอันนี้ ผัดไปเรื่อยๆก่อนเนาะให้หมูสุกเนาะ สุกประมาณสัก 70-80% เนาะ เนี่ย ผัดไปเรื่อยๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยวหมูจะไหม้เนาะ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆแบบนี้ก่อนเลยนะ แบบนี้เลย เนี่ยยีให้หมูออกจากกันแบบนี้เลยนะ เนี่ย เริ่มละ เริ่มจะสุกเนาะ เดี๋ยวจะสุกหน่อยแม่จะใส่ตัวซีอิ๊วขาวลงไปนะ โอเค เดี๋ยวแม่จะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเนาะ จะทำให้หมูมีรสชาติ นี่ สีขาวนะ ใส่เลย ทำให้หมูมีรสชาติ เราก็จะคนให้เข้ากันก่อนเนาะ น้ำหมูเริ่มออก <laughs> เดี๋ยวคุณแม่จะปรับไฟเมื่อกี้นิดนึง พอน้ำหมูออกมาเยอะแล้ว เราก็จะคนอย่างนี้ไปก่อนเนาะ ให้ซีอิ๊วขาวกับหมูให้เข้ากันก่อนเนาะ นี่แบบนี้เลย โอเค อันนี้เราก็จะใส่กะปิลงไปเลยจ้า นี่จ้ะ คุณแม่จะตักกะปิใส่ลงไปเลยจ้า แม่จะใส่สัก 3 ช้อนก่อนเนาะ นี่ แล้วเราก็ผัดให้เข้ากันเนาะ นี่ คนแบบนี้เลย คนให้เข้ากันเนาะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวคุณแม่จะชิมก่อน ชิมก่อนนะว่ากะปิของคุณแม่เค็มมากน้อยแค่ไหน ไม่งั้นเดี๋ยวจะ ปรุงใส่น้ำปลาอะไรไปเดี๋ยวจะยิ่งเค็มหนักกว่าเดิมเนาะ ถ้าเค็มแล้วเราก็ไม่ต้องใส่น้ำปลา แต่ถ้าไม่เค็มเราก็ต้องใส่ไปนะ แม่จะชิมก่อน ชิมน้ำมันดูนิดหน่อย ของคุณแม่ไม่เค็มเนาะแม่จะต้องใส่ น้ำปลา เพราะว่ากะปิบางเจ้าเขาเค็มนะ เขาเค็มเราก็ ต้องระวังมันแล้วแต่ยี่ห้อ นี่คุณแม่จะใส่ ผงปรุงรสลงไปนี่คุณแม่ใช้ผงปรุงรสนะ ใส่ผงปรุงรสลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา ตามด้วยน้ำปลา เนาะแล้วก็ น้ำตาลเล็กน้อย อันนี้คุณแม่ก็จะคนให้เข้ากันเลยนะนี่ คนให้เข้ากันแบบนี้เลย คนทั่วๆเลยนะให้เท่าๆกัน เนาะ มันจะได้รสชาติเดียวกันเนาะ เดี๋ยวแม่จะขอชิมดูอีกครั้งหนึ่ง แม่ชิมดูอีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวเพิ่ม น้ำปลาอีกนิดนึงดีกว่า ค่อยๆใส่นะอย่าใส่เยอะ เดี๋ยวพอรสชาติ โอเคเนาะ ปรุงรสชาติโอเคเนาะคุณแม่ก็จะใส่สตอแล้วเนาะ ใส่สตอลงไปผัดเนาะ นี่นะแม่จะใส่สตอลงไปเนาะ ใส่สตอลงไปผัดเลยเนาะ นี่ผัดแบบนี้เลย พอสตอเปลี่ยนสีแล้วก็แสดงว่าสุกเนาะใช้ได้เนาะ ผัดไม่นานหรอกโอเค เนี่ยสุกแล้วใช้ได้แล้วเดี๋ยวคุณแม่จะ ใส่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนาะ นี่คุณแม่จะใส่ใบมะกรูดเนาะ ใส่ทั้งพริกทั้งใบมะกรูดเลยคราวนี้ นี่ใส่ลงไปเลย นี่แหละ ไม่มีอะไรแล้วนี่ขั้นตอนสุดท้ายเนาะ นี่ สีสันก็จะประมาณนี้เลย อันนี้เมนู <laughs> พ่อบ้านอยากกินอีกแล้วโอเคนี่สุกแล้วจ้าแม่ปิดเตาแก๊สแล้วเนาะ เรียบร้อยแล้วเนาะ สีสันก็จะออกมาประมาณนี้เลยเนาะนี่แบบนี้เลยเนาะ <laughs> ทั้งหมูทั้งสตอ ประมาณนี้เลย โอเคเดี๋ยวคุณแม่ไปจัดจานให้ดูเนาะ ไปย้ายไปทางนู้น ย้ายกล้องไปตั้งตรงนู้นก่อนอันนี้เสร็จแล้ว นะจ้ามาดูกันเลยจ้า แม่ผัดเสร็จแล้วเนาะมาดูหน้าตาเนาะนี่เนาะ หมูผัดกะปิสตอคุณแม่เนาะ ดูเลยเนาะโอ้โห เนาะ น่ากินมากเลยเนาะ นี่ตามนี้เลยเนาะ ขาดไม่ได้เลยจ้าเหมือนเดิมเนาะ นี่จ้าต้องเตรียมข้าวสวยร้อนๆรอเลยเนาะ สนใจทำตามได้เลยเนาะวันนี้คุณแม่ทำไม่ยากเนาะ ไม่ต้องไปซื้อเลยเนาะเราซื้ออุปกรณ์ทำเองเนาะแถมเก็บไว้กินได้ด้วยเนาะ สนใจคลิปนี้อย่าลืมทำตามนะ วันนี้เดี๋ยวแม่ไป กินข้าวก่อนเนาะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเนาะแล้วก็แชร์ด้วยเนาะจะขอบพระคุณมากๆเลยเนาะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ